โอเค เป็นดวลการ์ดแวนการ์ดนะคะ ระหว่างน้องผิงนะ deck แกนบูนะคะ กับน้องป่า deck รอยัลแซงทัวรี่นะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ไปลุ้นกันเลย โอเค
รวมเป็นสามรอบเขาต้องพีสามรอบ
โอ้
โปรเทค
เลย
จริงวะ
เอาไม่ให้มันเสียแบบลุกขึ้นมาตี
โอเคโอเคตีได้โอเคตีดี
ให้ข้าม
ตีให้โอเคเลย
ตีให้โอเค
เออไปเดสสองตัว
ได้สองตัว
ไปลุกมาเคส
เลย70,000นี่
ตีมา
โคเทครอเท่ใช่
แล้วก็พิชิต
70,000สองขี้
8,000
ไม่พอ
มือสั่นครับมือสั่นครับ
ข้างหลังกันได้นะ
อันนี้เจ็บรวม75,000
ไม่รอดอยู่ดี
เราจะสั่นๆหน่อย
15,000เจ็บ25,000 25,000 37,000
กิน ไว้ใจเย็นๆนะ
ปาผมว่ามันไม่พอ
เราก็กะอันนี้ไปเพื่อความหล่อเท่แล้วเราก็โดนแบบเท่เออเราจะเท่เราก็กะให้สุดเลย
ใช้อยากเท่สุดป่ะมึงปล่อยอ่ะแล้วมึงเปิดน้ำมันฮิวอ่ะ
อันนั้นเท่จริง
แบบหล่อเท่เลย
อันนั้นคือโคตรเท่เลยอันนั้นคือโคตรเท่เลยไม่ใช่เท่ธรรมดา
คนเริ่มก่อนเฮ้ยมันอาจจะเป็นแบบเดียวก็ได้
เมื่อกี้ได้เช็คพวกโอเคเดี๋ยว
อ๋อมันเอาขึ้นมือมาโกง
โซอยู่ไหนโซอยู่ไหนโซอยู่ไหนนั่นแหละแค่นั้นแค่นั้น
นี่ไปเดียวไอ้เหี้ย
ก็ว่า
โมสอง
ก็ว่าอยู่
หยิบหลุมหนึ่งไว้ขึ้นมือ
70,000
70,000ครับ
72,500
อินเตอร์เซโป
ผมหมดเลยอ่ะเพื่อน
ผมเลย
7 57,000 7 7ได้แล้ว
แค่นี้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 
สามออกไปขี้อ่ะ
เราก็โดน
ได้ได้
แล้วเราก็ยอม
เกียร์สามบอด
ชีวิตเขา
ตีอะไรไหม
ให้เขาจะได้มาจาก
ดี
รีบอ่ะไม่ได้พูดเลยว่ากันไม่กัน
กันไหม
ไลท์
ช้าไปแล้วไอ้เหี้ยมึงรีบจังอ่ะ
ต้องดีอ่ะ
กูว่าจะกันมึงรีบอ่ะ
ที่มึงไม่กันอีกเหรอเฟิร์ส
เออ
ที่6,000ด้วย
กูหวงแดมกูเนี่ย
หมดละ
รีบอ่ะไม่รอผมบอกกันไม่กันเลยอ่ะเช็คเลย
อยู่ดีๆมีคนบอกว่าเอ้ย
ดูตั้งแต่แรก
รีบจัง
โซชาร์จหนึ่ง
เรา
ชาร์จโดนทิกบวก5,000
เรายังไม่เคยเจอหรอก
26แวน
ไม่ใช่โนวา
ผ่านเลย
เจ็บครับหมดเจ็บครับหมด
ไม่ใช่ครับ
ดี โอ้เซนเยอร์
สกิลทำงานกิน เดี๋ยวกูรีบบ้างไอ้สัตว์
เก่าเก่าเรื่อย
ตี
เก่าขึ้นด้วยเก่าขึ้นด้วย
มันเป็นไรนะมึงไม่ได้การสามเดือน
เทคน้องบอกว่าโซวันห้า ลุกตัวที่25,000ทั้งหมด
เห็นไหมกูบอกแล้วบอกให้มึงเล่นต่อ
แล้วเทคมันจะทะลึ่งบอกว่าถ้าลุกออกไปมากกว่า
เห็นไหม
ไม่สนใจจริง
เห็นไหมถ้ามึงเล่นเนี่ย ชีวิตมึงดีแล้ว
ของเก่า
ไอ้เชี่ย
มันไม่ต้องหาใหม่เลย
ไอ้เหี้ย
ไม่มันเป็นเด็กที่ไม่ต้องหาใหม่
แกไม่อยากลองเจอนารุ
เจอเข้า
เมกาโคเย
นี่กูการนั่นนี่ไง
โย่ยานิดเดียว
ดูถัดเปลี่ยนแล้วแม่งคิดถึงว่า
สลีปไปนี่
คนลำบากปะ วันนี้คนลำบากปะ หรือโกชิปโกชิปนะโอเค
สลีปไข่โหล
มันโยนให้นี่แล้ว
สลีปไข่โหลครับ
สลีปยืมเพื่อนที่ยังไม่ถือ
รู้คำว่าสลีปไข่โหลไหม มันขายเป็นกิโล กิโลละ200ครับมันเป็นอย่างนั้น
ซื้อมาซื้อมาเลย
เฮ้ยคุ้มนะ ไม่ติดครับน้องไม่ติดน้องไม่ติดมันคือสลิปไข่โหล ก็กิโลละ200ได้ประมาณ700-800 ซอง200 บาท ราคาถูกก็อย่างนี้ลูกแล้วก็อะไรมิคุเอียนเลยไข่โหลด้วยกันเลย
ตายด้วย
ไรมิคุ
มิโค
อาซึเนะมิคุ
เฮ้ยก็น่าซื้อว่ะน่าสนว่ะ
เออแต่หายาก
ไม่หายากแล้ว
แต่ที่อยากได้ของไอ้
ถ้าเราอยากได้นะไปหาไอ้พวกไอ้ร้าน
ชุบได้หนึ่งแถว
มันขายโหลเลย
อยากได้ของไอ้
คุรุมิ ลายช่วงไหนครับ ลายตัวไหนครับลายติดบูชิหรือว่าลาย fan art ครับถ้า fan art ติดที่800ถึง1,500ครับ
ถ้าบูชีนะครับ
บูชี
บูชิจะถูกครับบูชิจะถูก บูชิอยู่ที่
สองลูกครับ
ถ้าโชคดีหน่อย ถ้าโชคดีหน่อย ลายบูชิแบบคนอื่นเขาไม่เอากันก็450แต่ถ้าเกิด ลายที่ชาวบ้านเฉพาะเขาเอานะในราคา
เฮ้ยไปเจออยู่ใน
เออ
2.9
ปกติแล้วต้องเป็นลายนี้แน่เลยไอ้ไนแมร์
สาม
ที่ตอนไนแมร์ที่
ผมไม่อยากไล่ พีจีทิ้งเป็น
ตอนอยู่เต็มตัว น่าจะเป็นลายนั้นเพราะอะไรนะ
โก้ทิกเกอร์
เพราะอะไรนะ
สี่ที่
เจียสิ
มันขายออกไปแล้วอ่ะ
สอง
ราคาปกติ
ตัวเล่นนั้นเลยที่
สาม
แอซิดเลยไม่มีเกรดสาม
ใช่
ได้ไหม โอเคได้แซงทูรี่
ไม่ใช้คำนี้นะเพราะว่าเรายังไม่เจอสลีปลายลาย
43,000 4 critical
มีสี่
เป็นลายของ
กูเปิด trigger สองลูกอ่ะไอ้43,000 4 critical ตายแล้วเขา
แล้วไม่ติดบูชิโร่ด้วยนะ
กูบอกแล้วเรื่องนี้เร็วกว่านี้กูว่ากูอีกไอ้เหี้ย
อันนี้ที่เห็น
เท่าไหร่
คนนี้ใช่ไหม
49,000โอเค
ไม่มันคืออะไร
23,000
เราต้องบอกให้ได้
เดี๋ยวนะ
ถ้ามันมีหน้าลายบอก
เล่นเต็มเลย
อันนี้ใช่ไหม
สกิลเมื่อลงบัตหนึ่ง
ถูกแล้วถูกแล้วราคานี้ถูกแล้ว
เปิดท็อปเจ็ด
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
หาเกรดหนึ่ง
เพราะลายเนี่ย
หนึ่งใบ
มึงมาเล่นกับพวกกูบ่อยมึงก็เล่นเป็นเองอ่ะมึงไม่มาเล่นกับพวกกูเลย
ติด sleeve number ครับ คนนี้ติด sleeve number
กันไรมาก
sleeve number ติดบูชีด้วยแล้วก็หายากที่สุดในกลุ่ม
ที่อะไรที่กูอยากได้แต่หายากสุด
ก็เมื่อลงหาเกรดหนึ่ง
แล้วถ้าหาในญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ที่45,000
เจอ
แปลเป็นไทยคือ
หาเอา แต่ถูกกว่าที่คนไทยขายครับ
ที่อะไรกูชอบมาแข่ง
ลายนี้อยู่ที่
ใครๆก็รักคุรุมิ
ลายเมื่อกี้1,200
อืม
มึงรักไอ้นี่ไม่ใช่
ทิ้งนี่แล้วเข้ามาเลย
ไม่ใช่กูเลย
แวนวิ่งเลย13 13 13 23คนนี้ พอเห็นแซงการ์ดวิ่งบังบวกให้หมื่นแล้วก็ไม่มีแดงหายหายคือหนึ่ง
น้องอะไรนะ
33แวนการ์ด
เจอ
ได้ทิกเกอร์เช็ค
น้อง
เซคันด์เช็ค
ชื่ออะไรนะ
สองคีนะ
อีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นสองคีอยู่แล้ว
เซเลคนที่หกอ่ะ
คีแวนพลังแวนเอาแวนหมดเลย
ไม่ใช่
ก็คือสามคี
สามสามคีสอง
ที่ชอบ
สกิลแซงการ์ดจบบัตรที่ตัวเองโจมตีเคาน์เตอร์บัตหนึ่งเดเรียกาเกตหนึ่งสามใบแวนการ์ดลุกแล้วก็สเปรย์แถวหน้าหมื่นครับ33,000ไอ้43,000แวนการ์ดเท่าเดิมสามคีสองไลท์
ไม่อยาก spoil เดี๋ยวจะชิบหายลืมบอกไปว่าเซเลตอนสุดท้าย
ทวินไดเฟิร์สเช็คคริติคอนทิกเกอร์
ตายเพราะคุณแม่
แม่มาตามเลย
พระแม่มาฆ่าไม่ได้เพราะอะไรนะ
เซคันด์เช็คบอก
เพื่อผู้ชายคนเดียว
รู้เลยใคร
วินสตันวิ่งก่อน
ไม่ใช่ครับ
เกรดหนึ่ง10แซงการ์ดให้10,000เป็น20เกรดหนึ่งสามใบแถวหลัง30 35แล้วก็45 45สองคีแวนการ์ด
สอง
อันนี้13 23
เจอ
สองได้เข้า
ไม่ใช่ผม
เปิดให้ใครด้วยนะลูกกูเลยนะ
ไม่ถูกครับ
ไม่เจอ
อือฮึ45สอง
มันเป็นตัวละครหลักแล้วมันโผล่มาตั้งแต่ภาคแรกเลย
9 6
คนที่ติดเรียกพระเอกว่าตืดๆคนอื่นเขาเรียกแต่ชิโร่ชิโร่แต่มีคนนึงที่เรียกต่างจากชาวบ้าน
5ตีแวน
23แวนการ์ด
คนเดียวมีคนเดียวคนเดียว
ผ่านเลย
คุณเธอชอบเรียก
ขวาน้องเธอ
คุณเธอชอบเรียกชิโร่ว่าชิ
จะรอดไหมเนี่ย
เรียกแค่
ตาแกนบูบ้าง
ภาคล่าสุดเพิ่งโดนยิงดูเลย
สกิลของ
แล้วก็โดนลากลงไปนะแต่น้ำเกี่ยว
รีไทายโทเค็นสองรีไทายแบบสองใบ
ถ้าเราเห็นถ้าเราจำได้นะมันจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่
skill โม่นี่คือของคนนี้ใช่ไหม
คนนี้ครับ
อ๋อคนนี้
เล่น rear guard สองใบ แล้วก็ โม่ห้าใบ
อ๋อ
อีกคนนั้นแหละนั่นแหละคือพระแม่
โอเค
คนนั้นคือพระแม่
พลังของฉันนั่นคือ43,000 3คลีทุกเลนไอ้เหี้ย
คนนั้นคือพระแม่ครับ อายุมากกว่า
ไอ้
30
ยิงโอ้ทิกเกอร์ให้มาทั้งหมดเนี่ยพลังของกูมันคือ53,000 4คลี
ถ้าถามว่าทำไมคุณเธอถึงเป็นพระแม่ คุณชื่อว่าฮิราซากิเร
53,000 ใส่
เออเป็นการ
ถ้าถามว่าใครเป็นคนตั้งชื่อให้พ่อของชิโด
หนึ่ง
แล้วคุณแม่ต้องการชูชิโดขึ้นมาเพื่อในการนั้นเพื่อคุณเธอเลยทำทูตสวรรค์
30,000
แล้วพอทูตสวรรค์สมบูรณ์เมื่อไหร่
ครบแล้ว
ถ้าทูตสวรรค์ทั้งหมดก็คือชิจิ
ทิ้งมือ
แล้วก็ชิโดด้วย
ทิ้งมือหนึ่งเอาตัวเองกลับใต้กอง คอหลุมหนึ่งใบลง rear guard ถ้าเกิดมีหลุม10ใบขึ้นคอเกต
ไม่โดนพีจีสองไปเลยตายแล้ว
ผมอ่านยามาจนจบภาคไม่หมด
อืมก็คือ skill call ก็คือเกิดใน drop เลยอ๋อ drop zone เลย
คนนี้เกิดใน drop เลยครับ ก็คือจะหาของเล่นให้เราเล่นได้จาก
มันเก็บมาแห่งวงวานได้
ตัว call อะไรก็ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ของเงื่อนไขเดียวคอหลุม 10
แต่ตอนเนี้ย
อืม
ในอนิเมะเว้ย
เกมหนึ่งเกมศูนย์
มึงกี่ปีแล้ว
โอเคตัวนี้น่าจะโดน
มันคืออนิเมะดอง
เขาโปรโมทนายกไม่
น่าจะโดนห้า
ไม่คือมันต้องทำมาแต่ว่าถามว่า
ตัวนี้เหรอไม่ใช่
โยชิโนะโยชิโนะโอริกุมิ
สามได้เลย
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งคอหนึ่ง
ไม่มีครับ
call เพิ่มได้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
รู้ตัวหรือยังว่ามึงตายไปแล้ว30,000 20,000
แล้วหมีอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนให้นะ
ขับลาส
ฮิวทริกเกอร์ไม่ฮิวให้แวน
คอนคอ
ฮิวทริกเกอร์ไม่ฮิวให้แวน
เดี๋ยว double แล้วคืออะไรอะไรประโยชน์
อันถ้าเทคจริงๆบายก่อนโม่ก่อนแล้วค่อยคอ
คริติคอล
ถ้าตามทำมันต้องบายแล้วก็โม่หลุมโม่คอโม่เด็กหนึ่งใบ
เมื่อกี้50,000
คอตัวเองแล้วก็
เด็กมันแย่
โอเคก็คือบายใบนี้ โม่หนึ่งใบ call rear guard หนึ่งใบแล้วก็ counter charge
เดี๋ยวเมเดนมาไม่เมตา
อ๋อ ก็คือ call ตัวนี้เข้ามาใช่ไหม
แล้วไม่กำลังจะมา
ส่วนนี้น่าจะโดน
เมเดนเกสาม
ได้ชาร์จเพิ่ม <laughs> ดูว่าจะรับไหวไหม
น่าจะปล่อยเยอะอยู่
โอ้โหมองหน้าแบบ
กำลังลังเล
สอง damage นะ อ่ะ ไป
ถ้าทำมาคือ
หมัดแรก
เรียตี
9บวก 6 15 15อันนี้บวก5,000ให้
เรียละ 150,000
นึกว่าเล่นบูบิด้า
ถ้าเกิดตีหรือ boost ก็บวกให้5,000 5,000ก็เป็นบวกหมื่น
เออเรียละ 150,000
แชง
9 บวก6
2
เรามาเล่น
อ๋อ
15 15 หมื่น 25,000ตีอะไรครับ
ไอ้นี่แทนไง จะได้ช้าหน่อยมือใหม่
เอออย่าให้ได้ผมมาเล่นเลยมันช้าเกินไป
ฮะ ไม่หมายถึงนู่นอะแชงอะ
ไม่หรอกคืออย่าให้ผมเล่นเลยเพราะ
25,000 van
เด็กน้อยเห็นไหมเด็กมันช้า
ว่า ถ้า
28,000
ผมเล่นตบตีกับใครนะผมว่า
อ่ะตีเสร็จตาย
ก็คือไนท์โรสเนาะก็คือที่บวก5,000 แล้วตีเสร็จตายโอเค
ถ้า combo ผมติดเมื่อไหร่อ่ะชิบหาย
ก็แทน
ไม่ก็แทน อะไรคือก็แทน
หนึ่ง dam ครับ heal trigger พลัง vanguard heal ไม่ได้
โม ผมรู้จักก็
ฮิวไม่ได้
คือจากอะไรกันสัตว์เทวะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
22,000 เอ้ย22,000
แต่ เอาของก็แทนมาเสริมแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ก็แทน
ก็คือสัตว์เทวะ
ตัวรองไม่
เอซิ
อือฮึ skill ให้เสร็จ
ตัวรองเลยตัวรอง
เพอร์เฟกต์เลเซอร์
เคาน์เตอร์บาร์
ไม่เลเซอร์ครับ
หามาวางหนึ่งแถวเนาะ
คอหนึ่งคอลัมน์
ก็คือเหลือตัวเดียวแล้วสปินวาเลียนเหรอสปินวาเลียน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปึ๊บ
อ๋อแล้วมันตัวหลักมันหมดแล้วนี่สี่ตัวนี่
อ่ะ
ผมบอกว่าตัวรอง
เทคคนนี้ก่อนเทคคนนี้ก่อน
ไอตัวม่วงๆเหรอ
ไม่ม่วงครับหลังจะเป็นออกส้มๆหน่อย
อ่ะจ่ายช่วยจ่ายอ่ะ
นี่กำลังใบ้คำ
นะ
เมื่อลง counter blast หนึ่ง
อันนั้นใบ
call การ์ดจากในหลุมหนึ่งใบ
เทคมันจะมี
อืม
counter blast สอง ตัวบัตเตอร์
โอ้ก็ได้เพิ่มสองแถวเลย
บัตบัสสองลุกว่าลุก
ใช่ครับ
เลเซอร์มีเทคลุก
อ่า
มีเทคลุกมีเทคลุก
หน้าคุ้นๆน่ะที่ไม่มีสี่แขนน่ะ
โอกาส
เทคมันเสือกบอกว่า counter blast สอง
อืม
จบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าแถวหน้าทั้งหมดเป็น20,000ถ้าแถวหน้า
อ๋อลุก 25,000
20,000ลุก20,000แล้วเป็น20,000 20,000ปุ๊บก็ลุกแล้ว
20,000
แล้วอ๋อผมเล่นท่าแรกครับผม
22
เช็คเจอ front สักใบหนึ่งครับบวกเลยแล้ว20,000
22 ใช่ไหม van 22เนาะโอเค
เขาบัสสอง
สองลูกเข้า
กาดไหมครับ
เออ
จอ
เอออ๋อ
ตีหัว
ที่เพมาศักดิ์สิทธิ์
บอด
ห้าไป
ที่เพมาศักดิ์สิทธิ์ที่
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างหลังจากไม่ได้จะเอ๋
มากับโกอาจารย์เลย
นั่นสินะ
ย้ายฝั่งนู้นแล้ว
ย้ายมาดิ
ตีอะไรเอ่ย
ตั้งแต่เราไม่ได้จะเอ๋กันเลย
โอกาสครับ
วันนั้นที่คุณเล่นไอ้นี่กับผมบอกว่าไมโคร
บอก
กูจะไปเดินด้วยไมโคร
น่าจะโดนไมโครด้วยมั้งไอ้
ใหญ่เกินไม่การครับปล่อย
ช้าเลย
ไมโครที่เจอ85
ผ่านเนาะ
โอเค
โยสุบะ
ได้เป็น5 damage
โยสุบะโยสุบะน่าจะมีคนเดียวในดิสนะที่เล่น
ทิ้ง dam and draw
น่าจะมีผมคนเดียวที่เล่น
ครับ Sanctuary Guard คอหนึ่ง
เพราะผมรู้สึกว่าเสียงกับแขนมันคุ้นอะ
แซงอีกไฟมาอีกแล้ว
ไอ้ที่อะไรนะหน้า Discord ที่รูปเป็นช็อปเปอร์
ใช้ dam ไม่คุ้มเลยเทิร์นนี้ call ครับ skill เมื่อลง counter blast หนึ่งเปิด top เจ็ด
จำไม่ได้แล้ว อันนั้นคือ
หาเกียรติหนึ่งลง
ก็เห็น
หาเกียรติหนึ่งหนึ่งใบ call rear guard
คนเดียวในกลุ่มที่ชวนเล่นไมโคร
call ครับ
ตอนนั้นเห็นคนชวนเล่นแบบนี้แค่ผม แล้วก็โยสุบะ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วมัน
แล้วคุณน่าจะไป <laughs>
มันอาคาร
ไม่ได้เป็นคนเลยเหรอ
เราหยุดโดเดียวสิ่ง
อ่ะ
แปลว่าใช่แปลว่าผม
ตาย
ผมเล่นคนแล้ว
ก็คือสัปดาห์นี้
skill ครับเคาน์เตอร์บาร์จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เพราะว่า มันไม่มีใครเล่นมันดีเท่าไหร่หรอก ที่ผมเล่นนะผมแทบนับนิ้วได้เลย
แซงการ์ดโจมตี
ถ้ากูชนะไอ้เปาได้เดี๋ยวกูเล่น
13 23คนนี้ buff ให้ 33,000 แล้วก็มี
ที่มันตกมาหน่อย
dam อยู่
อยากโดนอะไรดี
ไม่มี dam หงาย
อยากโดนอะไรดี
ถ้าไม่มี dam หงายจะได้หงาย dam แต่มีอยู่เพราะฉะนั้นไม่ได้หงาย
นี่อะไร
Power
เวฟเยอะกับพลัง
33,000 แวนการ์ด
ได้แค่สองอย่าง
เอาพลังมา สึกพลังมา
คุณจะพลังสู้ผมได้หรือเปล่า
เชี่ยได้เดี๋ยวยัดแหวน
42
อ๋อ ผมขอรายแรกนะวันที่50,000พอ
29เหรอ
รายแรกนะรายแรกนะย้ำว่ารายแรก
29เหรอ
ไอ้เหี้ยละ
มันเขามาแบบนั้นเลยอะ
มันทำไม่ได้
นั่นคือรายแรกเลยนั่นคือรายแรกของผม
เกณฑ์หนึ่งเหรอ
รายเกรดสามมาตี
โอเค twin drive
โดน
ไม่
first check
เกณฑ์หนึ่ง
เกรดสามเกรดสามราย แรกของผมอะ
draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เกณฑ์หนึ่งตี 50,000เท่มากเลย
เลียตี51อีกข้างหนึ่งตี70,000กว่า
นี่โชว์พลังหน่อย
กาดไม่พอ
ได้
พลังแวนการ์ด
กาดไม่พอ
อาจารย์มันต้อง ช่วยโกย
second check บอร์ด
เราต้องช่วยมึงเนี่ย
อะเล่นตัว
skill แวนการ์ด counter blast หนึ่ง
ถามหน่อยว่าอยากให้การอันไหนดีระหว่าง
rest rear guard แถว rest rear guard แถวหนึ่งสามใบ
ลายนี้กับลายนี้
เอาคุณดูนี้ที่มันอวย
จั่วหนึ่งสามใบแถวหลัง
ไม่
ลุก
นี่
แถวหน้าบวกหมื่น
รั่วพอดีคุณแผลอีก
เขาทำไอ้นี่อยู่ยูกิเขาเล่นยูกิอยู่
43,000 แวนการ์ดสองคีเหมือนเดิมเพราะว่าแวนคู่แข่งเป็นเกียร์สามแล้ว
คุณเธอเล่นแวนด้วยครับคุณเธอ
เล่นมันด้วยเออเห็นเล่นแต่ยูกิ
แวนดีๆแวนดีๆแวนดีๆครับผม
เห็นเล่นแต่ยูกิ
คุณเธอเปิดซองด้วยนะ
ไหลเข้านะ ไม่เกี่ยว
เปิดซองด้วยครับเปิดซองเปิดซองเปิดกล่องเลย
โอเค
อัน
สองลูก
นั้น
เราก็เปิดซองเปิดกล่อง
อันนั้น 5,000
first check
อ๋อ
บอร์ดเอ้ยเดี๋ยวขอโทษเมื่อกี้ลืมทิ้งมือ
ถามว่าผมมีอะไรเกี่ยวกับ VTuber บ้างก็
อ่ะวันนี้ทิ้งหนึ่งแล้ว
ครับ ก็ใหญ่ อยู่อะแผ่นรองเมาส์ได้ครับ
second check บอร์ด
บิดไซโด
กูจะไปซื้อแผ่นรองเมาส์ไอ้เหี้ย
ก็อันนี้คือประมาณแผ่นรองเมาส์ได้ครับ
อันนี้ 10
กูจะมาทำเสียง
นี่ไง level up
25 35 35แวนการ์ดครับ
level up
45
เด็กนี้แหละนะเช็คแค่นี้พอพอละ
คีเดียว
คีย์เดียวหมดเลย
เหี้ย
เราจะเล่นไหน
เดี๋ยวใส่หมดนี่เลย
ไม่โผล่
เฮ้ยไอ้นี้ไม่ใช่ไปเรื่อง
โอ้โหสอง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 
45 แวนการ์ด
ตอนนี้ไม่อวยเลย
ไม่โผล่ตาย
ตอนนี้ไม่อวยเลย
โอเค ก็เป็นพลังแซงทัวรี่ชนะไปนะ
พาเทล